คนที่สั่งให้ผมมาฆ่านายอินทุ และคุณบุหงา คือนายหัวตะการครับ
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกวาทการจากกองปราบ เชิญคุณตระการไปโรงพักด้วยครับ อะไร
นรกมาเร็วกว่าที่คิดนะ อยากกินอะไรไหมล่ะ ฉันจะได้สั่งไปให้
เธอเล่นงานตะการได้เจ็บแสบมาก
มันเป็นหน้าที่ของนายหญิงนี่คะ ฉันต้องปกป้องตัวเองและคนที่ฉันรัก ต่อไปนี้ตะการจะทำร้ายใครไม่ได้อีก
เราสองคนจะร่วมมือกัน เพื่อความเจริญของ Into Holding บุหงาก็ใช้ความเป็นนายหญิง ยกระดับความเป็นอยู่ของคนที่นี่ ทำตามความฝันของบุหงานะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันบุหงา ขอประกาศยุติหน้าที่การเป็นนายหัวหญิงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
บุหงา
เราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกค่ะ ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ
เธออยู่ตรงนั้นเธอจะเป็นอย่างไร ยังคิดถึงเรื่องราวของเราหรือเปล่าเคยบ้างไหม ตั้งแต่วันที่เราแยกกัน ส่วนฉัน อยู่ตรงนี้ข้างๆความคิดถึง อยากกอดเธอแม้เพียงพบเจอกันแค่อีกครั้งหนึ่ง
บุหงา
จะไม่ให้เธอจากไป แม้ว่าโชคชะตาจะพรากให้เราต้องห่างไปไกลเท่าไรและต่อให้เหมือนกำแพงมาขวางฉันก็จะทำทุกอย่างเพื่อพบเธออยู่ห่างกันแสนไกลจนลับตาแต่ใจฉันไม่เคยจะร่ำลายังคิดถึงเธออย่างนี้ยังคงรอเธอตรงนี้ว่าเมื่อไรที่เราจะหวนมาฝากความรักของคนที่แสนไกลไม่ว่าเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนขอให้เธอช่วยรับไปความหวังของคนที่ลับตาที่ยังรอให้เธอกลับมา